กำเงิน ห้าร้อย บาทในกระเป๋าคุณไว้ให้แน่นนะครับ เพราะในสายตาของคนทั่วไป มันอาจเป็นแค่ค่าชาบูมื้อเดียวที่กินแล้วก็หมดไป แต่ในสายตาของนักลงทุน นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่ส่งพลังที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ ห้า ขั้นตอนปั้นพอร์ตฉบับมนุษย์เงินเดือนครับ ผมไม่ได้มาขายฝัน และไม่ได้มาบอกให้คุณลาออกไปนั่งเฝ้าหน้าจอหุ้น แต่ผมจะมามอบพิมพ์เขียวที่เปลี่ยนเงินหลักร้อย ให้กลายเป็นระบบผลิตเงินล้าน ด้วยเครื่องมือที่คนทำงานทุกคนเข้าถึงได้จริง หลายคนชอบบอกผมว่า รอให้พร้อมก่อน รอให้รวยกว่านี้ก่อน ค่อยเริ่มลงทุน ผมขอบอกคุณตรงนี้เลยว่า ความพร้อมไม่มีอยู่จริงครับ และถ้าคุณรอให้เหลือเงินแล้วค่อยเก็บ ชาตินี้คุณจะไม่มีวันได้เริ่ม ในซีรีส์นี้เราจะทุบกำแพงความเชื่อเดิมๆทิ้งทั้งหมด เราจะคุยกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตั้งแต่วิธีเปิดบัญชีโดยไม่ต้องลุกจากเก้าอี้ทำงาน วิธีรีดไขมันรายจ่ายเพื่อหาเงินลงทุน ไปจนถึงการสร้างระบบออโต้ไพลอตที่จะช่วยให้คุณชนะตลาดได้โดยไม่ต้องเก่งเลข ไม่ว่าคุณจะเงินเดือนเท่าไหร่ หรือมีหนี้แค่ไหน ขอแค่คุณมีเงิน ห้าร้อย บาท และใจที่อยากเปลี่ยนชีวิต ระบบนี้สร้างมาเพื่อคุณครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเลิกใช้แรงทำเงิน และเริ่มให้เงินทำงานแทนคุณแล้ว หายใจลึกๆครับ แล้วไปเริ่มนับหนึ่งพร้อมกันในบทแรกครับ ถ้าคุณฟังบทนำจบแล้ว และใจคุณพร้อมจะเปลี่ยนเงิน ห้าร้อย บาทให้เป็นพอร์ตลงทุน คำถามแรกที่มักจะผุดขึ้นมาคือ ต้องไปธนาคารสาขาไหน หรือต้องเตรียมเอกสารกี่ชุด หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะกำแพงที่สูงที่สุดที่ขวางกั้นคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากความร่ำรวย ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นภาพจำเก่าๆ เรื่องความยุ่งยากที่ไม่มีอยู่จริงครับ ในยุคนี้การเปิดประตูสู่โลกการลงทุน มันง่ายและเร็วกว่า การที่คุณยืนรอคิวซื้อชานมไข่มุกหน้าปากซอยซะอีก ลืมเรื่องการลางานครึ่งวัน หรือการเซ็นเอกสารจนมือหงิกไปได้เลย สิ่งที่คุณต้องใช้มีแค่ สาม อย่างที่อยู่ติดตัวคุณตอนนี้ หนึ่ง สมาร์ทโฟน สอง บัตรประชาชน และ สาม นิ้วมือของคุณครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ โหลดแอปพลิเคชันธนาคารที่คุณใช้อยู่ หรือแอปกองทุนรวมที่กลตรับรอง กดเมนูเปิดบัญชีกองทุน สแกนหน้า ถ่ายรูปบัตร ยืนยันตัวตน จบครับ กระบวนการทั้งหมดนี้กินเวลาชีวิตคุณไม่ถึง สิบ นาที ไม่ต้องคุยกับพนักงาน ไม่ต้องเดินทาง และที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการเปิดบัญชี วันนี้ผมไม่ขอให้คุณทำอะไรที่ยาก การบ้านข้อเดียวของคุณคือ สร้างกระเป๋าตังค์ใบใหม่นี้ให้สำเร็จก่อนเข้านอน อย่าเพิ่งกังวลว่าจะซื้อกองไหน อย่าเพิ่งสนว่าตลาดหุ้นจะเขียวหรือแดง เอาแค่กุญแจเข้าบ้านให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณไม่มีบัญชี เงิน ห้าร้อย บาทที่คุณกำไว้ก็ไม่มีที่ไปครับ ส่วนใครที่เปิดบัญชีเสร็จแล้ว แล้วเกิดคำถามใหญ่ในหัวว่า แล้วจะไปขุดเงิน ห้าร้อย บาทมาจากไหนในเมื่อเดือนชนเดือน ไม่ต้องห่วงครับ บทหน้าผมจะพาคุณไปรีดไขมันทางการเงิน เพื่อสร้างเงินก้อนนี้ขึ้นมาเองครับ เปิดแอปธนาคารในมือถือของคุณขึ้นมาตอนนี้เลยครับ แล้วลองกดดูประวัติการโอนเงินของเดือนที่แล้วดู คุณเห็นอะไรไหมครับ ค่าสมาชิกแอปดูหนังที่คุณไม่ได้เปิดดูมาเป็นชาติ ค่ากาแฟแก้วละร้อยที่คุณกินแก้ง่วงทุกบ่าย หรือค่าหวยที่คุณซื้อความหวังลมๆแล้งๆทุกงวด ถ้าลองเอามารวมกัน เผลอๆมันเกิน ห้าร้อย บาทไปไกลลิบเลยใช่ไหมครับ ความจริงที่น่าเจ็บปวดคือ คุณไม่ได้ไม่มีเงินครับ แต่คุณกำลังปล่อยให้เงิน ห้าร้อย บาทนี้ไหลออกไปกับเรื่องไร้สาระโดยไม่รู้ตัวต่างหาก ภารกิจวันนี้ง่ายมากครับ เราจะไปล่าค่าหัวเงินก้อนนี้กลับคืนมา ด้วยกฎเหล็กข้อเดียวที่เศรษฐีทุกคนใช้ นั่นคือจ่ายให้ตัวเองก่อน ทันทีที่เงินเดือนออก วินาทีแรกที่เสียงเตือนดังติ้ง ก่อนที่คุณจะเอาไปจ่ายค่าบัตรเครดิต ก่อนจะโอนค่าไฟหรือซื้อของกิน ให้คุณโอน ห้าร้อย บาทนี้เข้าบัญชีกองทุนที่คุณเพิ่งเปิดไปเมื่อวานทันที ให้คิดซะว่ามันคือภาษีความมั่งคั่งที่คุณต้องจ่ายให้ตัวเองในอนาคต ห้ามผัดวันประกันพรุ่ง ห้ามบอกว่าเดี๋ยวเหลือค่อยเก็บ เพราะธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าคุณรอให้เหลือ คุณจะไม่มีวันเหลือครับ แค่คุณกลั้นใจตัดกาแฟแบรนด์ดังออกสัปดาห์ละแก้ว หรือลดปาร์ตี้ลงเดือนละครั้ง คุณก็ได้เงินทุนเปลี่ยนชีวิตก้อนนี้กลับมาอยู่ในมือแล้วครับ ตอนนี้บัญชีพร้อมแล้ว เงินพร้อมแล้ว แต่ปัญหาโลกแตกด่านต่อไปคือ แล้วจะเอา ห้าร้อย บาทนี้ไปซื้อตัวไหนดี ให้มันงอกเงย ไม่ใช่ซื้อแล้วดอย ไม่ต้องเดาและไม่ต้องไปถามเซียนที่ไหนครับ บทหน้าผมจะพาคุณไปเลือกตะกร้าลงทุนที่ปลอดภัยและเหมาะกับมือใหม่ที่สุดครับ เงิน ห้าร้อย บาท นอนรออยู่ในบัญชีแล้ว แต่พอกดเข้าไปหน้าซื้อขาย เจอชื่อกองทุนภาษาอังกฤษยาวเหยียด กราฟยึกยือเต็มไปหมด มือมันสั่นใช่ไหมครับ ความกลัวเริ่มเกาะกินใจว่า ถ้าจิ้มผิดตัวเงินนี้จะหายวับไปเลยไหมจำคำผมไว้นะครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ แล้วกระโดดไปเลือกหุ้นรายตัวหรือกองทุนเฉพาะทาง ก็เหมือนคุณเอาเงินทั้งชีวิตไปฝากไว้กับไข่ไก่แค่ฟองเดียว ถ้าฟองนั้นตกแตกคือจบเกมครับ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นเกมวัดดวง ทางรอดเดียวของมนุษย์เงินเดือนที่มีเวลาน้อยแบบเรา คือการซื้อตะกร้าแทนการซื้อไข่ครับ ในภาษาการลงทุน เราเรียกตะกร้านี้ว่ากองทุนดัชนี หรือ Index Fund คอนเซปต์มันง่ายมากครับ แทนที่คุณจะเอาเงิน ห้าร้อย บาท ไปเสี่ยงดวงกับบริษัทแค่บริษัทเดียว คุณเอาเงินก้อนเดิมนี้ไปซื้อตะกร้ากองทุน ที่เหมาหุ้นของบริษัทชั้นนำระดับโลก ห้าร้อย ตัวแรกมารวมไว้ด้วยกัน ด้วยเงินแค่ ห้าร้อย บาท คุณได้เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัทระดับโลกหลายร้อยแห่งทันที ถ้ามีบริษัทไหนเจ๊งไปสักตัว พอร์ตคุณก็ไม่พัง เพราะยังมีอีก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บริษัทที่คอยช่วยพยุงอยู่ นี่คือทางลัดของคนฉลาดครับ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การไปนั่งแกะงบการเงิน แต่คือการเลือกธีมตะกร้าที่คุณเชื่อมั่น เช่น เศรษฐกิจโลก หรือหุ้นใหญ่เมืองไทย กดซื้อแล้วปล่อยให้ระบบเศรษฐกิจมันทำงานแทนคุณ เลือกตะกร้าที่ชอบ กดซื้อให้เรียบร้อยแล้วจบครับ ง่ายแค่นี้เลย แต่ช้าก่อนครับ ศัตรูตัวต่อไปกำลังรอคุณอยู่ นั่นคือคำถามที่ว่า แล้วจะซื้อตอนไหนดี ต้องรอหุ้นตกก่อนไหม คำถามนี้แหละครับ ที่ทำคนตกรถมันนักต่อนัก บทหน้าผมจะมอบระบบ Autopilot ที่จะช่วยตัดความลังเลของคุณทิ้งไปตลอดกาล และทำให้พอร์ตของคุณโตได้โดยที่คุณไม่ต้องเฝ้าหน้าจอแม้แต่วินาทีเดียวครับ คุณรู้ไหมครับว่าศัตรูตัวร้ายที่สุดที่ทำให้คนส่วนใหญ่เจ๊งหุ้น ไม่ใช่เศรษฐกิจตกต่ำ ไม่ใช่สงคราม แต่คืออารมณ์ของคุณเองครับ วันนี้หุ้นแดงเถือกก็ใจฝ่อไม่กล้าซื้อ เพราะกลัวมันจะลงอีก พอวันรุ่งขึ้น หุ้นเขียว พุ่งแรงก็ไม่กล้าไล่ราคา เพราะกลัวติดดอย สุดท้ายนั่งมองตาปริบๆ ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีงานยุ่งทั้งวัน การพยายามจับจังหวะตลาด คือเกมที่คุณไม่มีวันชนะครับ ทางรอดเดียวที่จะทำให้คนธรรมดาอย่างเราชนะเกมนี้ได้ คือการเลิกใช้อารมณ์ แล้วใช้วินัยเข้ามาทำงานแทนครับ วิธีการนั้นเรียกว่า DCA หรือ Dollar Cost Averaging ฟังดูวิชาการใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการทำเรื่องง่ายๆ แค่เรื่องเดียว นั่นคือการตั้งคำสั่งตัดบัญชีอัตโนมัติทุกเดือนในวันที่เงินเดือนออกครับ ให้คุณมองว่าเงินลงทุน ห้าร้อย บาทนี้ เป็นเหมือนบิลค่าไฟหรือค่าเน็ต ที่ต้องจ่ายเป๊ะๆทุกเดือน ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก ไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือหุ้นจะลง ระบบจะหักเงินคุณไปซื้อของดีเข้าพอร์ตทันที ความเจ๋งของวิธีนี้คือ ในเดือนที่หุ้นตกหนัก คนอื่นกำลังกลัวจนขายหนีตาย แต่ระบบจะเอาเงิน ห้าร้อย บาทของคุณ ไปกวาดซื้อหน่วยลงทุนได้จำนวนมากขึ้นโดยอัตโนมัติ เหมือนได้ของเซลล์ และในเดือนที่หุ้นแพง ระบบก็จะซื้อได้น้อยลง เพื่อป้องกันไม่ให้คุณไล่ราคา นี่คือกลยุทธ์โง่แต่ฉลาดที่สุดครับ หน้าที่ของคุณมีแค่ครั้งเดียว คือกดตั้งค่าตัดบัญชีในแอปวันนี้ แล้วลืมมันไปซะ ปล่อยให้ระบบสะสมความมั่งคั่งให้คุณไปเรื่อยๆ แบบ autopilot เมื่อระบบรันแล้ว สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องทำคือสิ่งที่ดูเหมือนง่าย แต่ทำยากที่สุด นั่นคือการอดทนรอครับ ต้นไม้ที่คุณเพิ่งปลูกวันนี้จะกลายเป็นร่มเงาให้คุณเกษียณสบายได้อย่างไร บทหน้า บทสุดท้าย ผมจะพาคุณไปดูพลังที่แท้จริงของเวลาครับ หลายคนติดภาพจำจากหนังว่า การลงทุนต้องตื่นเต้น ต้องเฝ้าหน้าจอ ต้องตะโกนซื้อขาย แต่ผมขอบอกความจริงข้อหนึ่งครับ การลงทุนที่ดีต้องน่าเบื่อครับ ถ้าคุณลงทุนแล้วรู้สึกสนุก ตื่นเต้นเหมือนแทงหวย แสดงว่าคุณกำลังมาผิดทางครับ เพราะการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง มันเหมือนการนั่งดูต้นไม้ค่อยๆโต มันไม่หวือหวา แต่มันมั่นคง เงิน ห้าร้อย บาทที่คุณหยอดลงไปในระบบวันนี้ ในสายตาคนอื่น มันอาจดูเป็นเงินก้อนเล็กๆ ที่ทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อมันบวกกับเวลาและพลังของดอกเบี้ยทบต้นในระยะยาว เงินก้อนนี้จะค่อยๆขยายตัวจากหลักร้อยเป็นหลักพัน หลักหมื่น และหลักแสน โดยที่คุณแทบไม่ต้องออกแรงเพิ่มเลย โจทย์ชีวิตของคุณคืออะไรครับ คุณอยากปลูกถั่วงอกที่รดน้ำสามวันได้กิน แต่กินมื้อเดียวก็หมดไป หรือคุณอยากปลูกต้นสักทองที่อาจต้องใช้เวลา สิบ หรือ ยี่สิบ ปี แต่วันที่มันโตเต็มวัย มันจะกลายเป็นร่มเงาให้คุณพักพิงไปตลอดชีวิต วันนี้คุณมีครบทุกอย่างแล้วครับ คุณมีกุญแจเข้าบ้าน คือบัญชีที่คุณเปิด คุณมีกระสุนคือเงิน ห้าร้อย บาทที่ตัดจากรายจ่ายไร้สาระ คุณมีเป้าหมายคือกองทุนชั้นดีที่คุณเลือก และคุณมีเครื่องทุ่นแรงคือระบบ DCA อัตโนมัติ สิ่งที่ขาดอยู่มีอย่างเดียวคือการลงมือทำเดี๋ยวนี้ครับ ความรู้ทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ถ้าคุณฟังจบแล้วปิดจอนอน และขอฝากไว้อีกนิดครับ เราลงทุนเพื่อที่จะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตกับคนที่เรารัก อย่ามัวแต่เก็บเงินจนลืมใช้ชีวิตนะครับ แบ่งกำไรมาเติมความสุขให้ตัวเองบ้าง เพราะนั่นคือกำไรที่แท้จริงของชีวิตครับ เริ่มปลูกต้นไม้ของคุณตั้งแต่วันนี้ แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์หน้า สวัสดีครับ